แซ่บเด้อ
เนี่ยลองดูเอา
ข้างสันนี่มันเนื้อเสียดหรือเนื้อหยัง
มันเนื้ออันมันเนื้อปลายสันมันไหมสันแตกจ้ะต่อจากสัน28
บ่ โลเท่าใด
ครึ่งโล 140
140 เอาจะเครื่องเนาะลองเบิ่งเอา จะรับประกันให้เลย
เออ
เนี่ย
140 บาท
จ้ะไม่ต้องไปหาเสือดอกเสือเนี่ยตัวเนี่ยจะนิ่มที่สุดเนี่ยในให้เราเนี่ย
เสียมันเบิดเอา
งามๆก็
อืม
นิ่มเนี่ย
งามแล้วเนี่ย
รับประกันให้เลย เอาให้หกขีด
เอา
ตัวล่ะทั้งแถมแม่ค้าก็ใจดี
แถมแม่ค้าใจดีไรยังวะ
แถมพร้อม
จะซื้อใส่ได้
ทั้งแจกทั้งแถม
แล้ว
อืม
<laughs>
คันถูกเลขยังสิแถมหลายกว่านี้บ่
เฮ้ย
เลข
แต่
แม่นความ
บ่ถูก
แม่สิแถมหลายก็นี่
เจ้า
ตอนไอ้จะลุกก็สู้ลูกตัว
อืม
แต่ว่าแล้วยังว่ามันสิลอยมาออกอีหลี0330 ไป
อ๋ออีหลีเนาะ
อุ้ยบ่ได้นำเด้
เนื้องามเนื้องามอยู่เด้เนาะ
ไม่เล่าให้แม่ใหญ่
งามงามค่ะเผือกงาม
เล่าแต่เนื้อย่างเอาเนื้อก้อยบ่
มา
เอาเล่าแต่นี่เจ๊
ไม่เล่าแต่เนื้อก้อย
มา กินหมูแล้วนะ
เอาเพียปะ เอาแก้วปะ
พี่แหละ พี่อยาก
เรียดแก้ว เอาลองดู
เมียก็ได้อยู่แล้วเมียก็ถืออยู่ ร้อยคูณร้อยกับ
ว่าย้อนว่าเมียถือแล้วเลยบ่ถามกินเบียร์
อืม
70,000
อุ้ย แต่เจ้าถือสิกินอยู่เด้อเบียร์
แม่นถ้าก็ถือแต่ว่าจะได้อย่าง
เจ้านาจะเจอแต่เจ้าถือเจ้าก็สิซื้อมันกูน้ำกินน้ำเนาะ อันเมียถือเอา
น่าจะได้ยัก300,000ครับ ได้
ครึ่งโลดอก
เครื่องโลเครื่องในไหมคะ
เอาเครื่องมาไหม
บ่เอาทางนั้นละ
เอาแต่เนื้อเนาะ
เอาแต่เนื้อ
ยังลอยเงินเมียบ่ได้ส่ำนี้อยู่
เนี่ยนี่ก็ได้
สิเข้าไปในเมืองเลยนี่
ไว้เงินเมียบ่ได้อีกแล้วเย้ยเอา
เอา
บ่ได้
แถมเราก่อนสันเรา
แถมแถมแถมแต่
เนี่ย
แถมไว้เงิน
เราลอยมาได้
แถมอีกแล้วเห็นบ่ค่าลอยเงิน
เมียบ่ได้ เอา
เออ
อย่างงาม
ราคาเก่าบ่นี่
เท่าเด
เท่าเดิมค่ะ
ิม
เอา
เอา
ไม่ขึ้นหรอก
เพียเลียดป่ะจ้า
เห็นบ่น่ะ
150เท่าเดิมจ้า
นั่นเห็นบ่
150
อ๋อสิเอาเพียไหม
ไม่เพียแถม
โอ้แถมอีกโอ้แม่ค้าคือใจดีแท้
จ้า แถมเอาแต่เพียนะเลือดเยอะ
บ่เลือดบ่เอาดอก
เพียแถมเพีย
เอาไปจุ
จ้าเอาเพื่อสอง
แถม
เอามาเด้อพี่น้องริมตลาดบ้านบ่อน้ำคือ
เผื่อไป จ้า
จ้
เก่าเฮานี่ล่ะ
จ้าเนื้อสดสดเนื้อ
า
เนื้อสดๆ
เนื้อค่ะเองมาเอง
สดทุกวันเลย
ใกล้หมดแล้วเด้อ
สวยๆทุกวัน
เสียงเดียวแม่ค้าบ่ถูกเลขมื้อนี้เนาะ
แม่ค้าเลยได้แถมหน่อยๆจ้ะ
เดี๋ยวแจกแม่ค้ามาถือเลขดิ
เออ
แม่ค้าถือแม่ค้าอีกปาดจ้วจ้วให้เลย
แม่ค้าถือเลขอยู่
เอาไปละครับมาพ้อมาซื้อเอาเด้อตะข้างตลาดบ้านบ่อน้ำนี่น้องนี่ริมตลาดบ้านบ่อน้ำเห็นบ่
จ้าขอบคุณค่ะ จ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ผ่านไปผ่านมาแวะมาก็มาซื้อเอาเขียงเนื้อ
ใหม่ๆสดๆทุกวันค่ะ
ของ หยังก่อนนี่ เขียงเนื้อลืมชื่อว่ะ
เสียงแม่พิกุล
เออแม่พิกุล
ผู้ใหญ่บ้านไซยา
เห็นบ่ อืม นี่แหละตามนี้แหละพี่น้อง ควายดีอยู่พี่น้องร้าน ทั้งแจกทั้งแถมได้แม่ค้า ซื้อเครื่องโลให้อีก เกือบโลมาสั่งเบิ่งแล้วป๊าดตัวแม่ค้าคือใจดีแท้ พิกัดบ้านบ่อน้ำเด้อ ครับครับครับ เจ้ามัน มีบีขวดใส่จักหน่อยนี่ เขาทายอยู่ได้ลงเฮ็ดจั่งใด เพียๆ <coughs>